ขอให้เป็นยากจนทางด้านจิตวิญญาณก็เลยยอมรับตนเองเป็นคนบาปรีบกลับใจเชื่อพระเยซูแล้วก็ได้ชีวิตนิรันดร์ สวัสดีครับ ก็ขอบคุณที่ผู้ชมรายการทีวีข่าวประเสริฐนี้ยินดีที่กดไลค์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกดติดตามนะครับซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เป็นหกร้อยคนนะครับก็ติดตามแล้วก็ต้องขอบคุณพระเจ้ามากนะครับ และขอบคุณที่สนับสนุนโดยการอธิษฐานและเชียร์ด้วยใจนะครับหัวข้อพระวจนะของสัปดาห์นี้คือพวกคนยากจนก็ได้รับฟังข่าวดีข้อจดจำนั้นลูกาบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสองแล้วพระองค์ตรัสตอบสองคนนั้นว่าไปบอกยอห์นในสิ่งที่ท่านได้เห็นและได้ยินคือว่าคนตาบอดเห็นได้คนง่อยเดินได้คนโรคเรื้อนหายสะอาดคนหูหนวกได้ยินคนตายเป็นขึ้นมาและพวกคนยากจนก็ได้รับฟังข่าวดีเมื่อพระเยซูได้ทรงช่วยหนุ่มชายคนหนึ่งก็เป็นขึ้นมาจากความตายตอนนั้นก็ข่าวเรื่องนี้ก็เผยแพร่ทั่วประเทศนะแล้วก็หลายคนก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ที่ได้ทรงกระทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อประชาชนทั้งหลายซึ่งเขานี้ก็เข้าไปหูถึงโยนผู้ให้รับบัพติศมาด้วยนะครับซึ่งคือลูกศิษย์ของโยนก็ไปเยี่ยม ตอนนั้นโยนผู้ให้รับบัพติศมาอยู่ในเรือนจำนะครับแต่ยังไงก็ตามพวกเขาประกาศเขาเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ ก็ โยนก็ฟังแล้วก็ เรียกสองคนนะครับแล้วก็ใช้เขาไปหาพระเยซูให้พวกเขาถามพระเยซูว่าท่านเป็นคนที่จะมานั้นหรือหรือว่าเราจะต้องรอคอยอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป้าหมายที่โยนให้สาวกสองคนทูลถามพระเยซูอย่างนี้ไม่ใช่เนื่องจากโยนผู้ให้รับบัพติศมาสงสัยพระเยซูแต่ช่วยลูกศิษย์เขาให้เปิดตาใจและรู้เรื่องเกี่ยวกับพระเยซูเป็นอย่างดีแล้วให้ยอมรับพระเยซูทรงเป็นพระเมสสิยาพระคริสต์ซึ่งโยนตัวเองก็เชื่อและยอมรับพระเยซูเป็นพระเมสสิยาอีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อศิษย์สองคนของโยนผู้ให้รับบัพติศมาไปหาพระเยซูแล้วก็ทูลถามอย่างนั้นก็พระเยซูทำอะไรอยู่นะครับตอนนั้นก็พระเยซูยังรักษาคนป่วยจำนวนมากให้หายหมดนะครับซึ่งไม่มีคนป่วยที่พระเยซูไม่สามารถรักษาได้ ถือว่าพระเยซูเก่งมากใช่ไหมครับนอกจากนี้พระเยซูทรงขับผีร้ายให้ออกไปด้วยไม่ว่าจะร่างกายหรือจิตวิญญาณพระเยซูทรงช่วยเหลือพวกลูกแกะทั้งหลายให้มีความสุขโดยได้การรักษาโรคและอิสระจากผีร้ายนะครับนี่แหละเป็นกิจการต่างๆของพระเมสสิยานะครับซึ่งพระเยซูได้ทรงระบุว่าก็โรคชนิดใดพระเยซูสามารถที่จะรักษาได้นะครับก็ทุกโรคนะครับพระเยซูสามารถที่จะรักษาให้หายนะครับอย่างเช่นคนตาบอดคนง่อย คนโรคเรื้อนคนหูหนวกรวมถึงคนตายด้วยนะครับนอกจากนี้พระเยซูก็ทรงสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าคือประกาศข่าวดีให้แก่คนยากจนนะครับผู้ที่ถ่อมตัวจิตวิญญาณบกพร่องก็เปิดใจยอมรับข่าวดีแล้วก็ได้ความรอดด้วยนะครับต่อไปพระเยซูก็ชมเชยชีวิตของยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาเพราะว่าท่านเป็นคนสัตย์ซื่อในการประกาศให้ประชาชนกลับใจเตรียมจิตใจของประชาชนให้ยอมรับพระเยซูเพราะว่าเพื่อที่จะยอมรับเชื่อพระเยซูต้องรู้ตนเองเป็นคนบาปด้วยความถ่อมตัวนี่เป็นขั้นตอนแรกของการกลับใจใหม่เรื่องนี้ไม่ค่อยง่ายเพราะว่าคนบาปส่วนใหญ่ไม่ยอมตนเองเป็นคนบาปใช่ไหมครับชอบแต่ผู้ที่ชมเชยเขาเท่านั้นแต่โยนทำหน้าที่ที่ได้จากพระเจ้าอย่างเต็มที่แล้วแนะนำลูกศิษย์ของพวกเขาก็ให้เชื่อพระเยซูด้วยนะครับอย่างไรก็ตามกิจการของพระเยซูที่เราได้เรียนมาในวันนี้ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะร่างกายไม่สบายหรือจิตวิญญาณที่มีปัญหาพระเยซูทรงรักษาให้หายทั้งสิ้นนะครับอาเมนขอบคุณพระเยซูเรื่องการรักษาโรคต่างๆแม้ในยุคนี้นะครับหมอเก่งก็ไม่สามารถที่จะรักษาได้แต่พระเยซูได้ทรงรักษาหมดเลยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งสำคัญกว่าการรักษาโรคนั้นคือตามหัวข้อของวันนี้พวกคนยากจนก็ได้รับฟังข่าวดีนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญนั้นคือการประกาศข่าวประเสริฐเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์โดยเฉพาะพระกิตติคุณทางสี่เล่มเรารู้อย่างชัดเจนว่าพระเยซูเสด็จมาสู่โลกนี้เพื่ออะไรนะครับนั่นคืออะไรนะครับการประกาศข่าวประเสริฐเรื่องเกี่ยวกับข่าวประเสริฐผมได้ประกาศหลายร้อยครั้งโดยผ่านทีวีข่าวประเสริฐนี้นะครับ ก็อยากย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะเพื่อรักษาสุขภาพเป็นอย่างดีพวกคุณหมอนะครับก็บอกแล้วบอกอีกใช่ไหมครับ นั่นคืออะไรนะครับทานข้าวน้อยนะครับไม่ต้องทานข้าวเยอะมากนะครับแล้วก็นอนหลับให้พอดีและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แต่คนขี้เกียจหรือดื้อก็ไม่ยอมฟังคำแนะนำนี้นะครับคนบาปคนดื้อ ก็ทำลายตัวเองมันน่าเสียดายมากนะครับ อย่างไรก็ตามคนยากจนก็ได้รับฟังข่าวดีท่านทั้งหลายเป็นคนยากจนใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นก็อ๋อบางคนก็โมโหนะครับอ๋อผมก็มีตังค์อ๋อมีบ้านมีรถอ๋อเป็นยากจนได้ยังไงผมไม่ได้ถามว่ายากจนทางด้านเศรษฐกิจนะครับทางด้านจิตวิญญาณนะครับในพระวจนะของวันนี้มีความว่าคนยากจนนั่นหมายถึงว่าผู้ที่บกพร่องทางจิตวิญญาณที่กระหายทางด้านจิตวิญญาณก็เลยเขายอมรับตนเองเป็นคนบาปแล้วก็แสวงหาความจริงที่สามารถทำให้พวกเขาอิสระจากบาป และหลุดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้านี่แหละเป็นข่าวดีนะครับซึ่งพระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเราแล้วพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายทำให้เรามีความหวังอันมีชีวิตคนยากจนทางด้านจิตวิญญาณที่ยอมรับตนเองเป็นคนบาปนั้นก็ยินดีฟังข่าวประเสริฐนี้นะครับข่าวดีนี้แล้วก็ได้ความรอดนี่เป็นกิจการหลักของพระเยซู ซึ่งทรงเป็นพระเมสสิยาที่พระเจ้าทรงได้ทรงสัญญาไว้ตั้งแต่อาดัมทำบาปชาวไทยที่รักขอให้เป็นยากจนทางด้านจิตวิญญาณก็เลยยอมรับตนเองเป็นคนบาปรีบกลับใจเชื่อพระเยซูแล้วก็ได้ชีวิตนิรันดร์พระเยซูได้ทรงสั่งผมให้ประกาศข่าวดีนี้ให้แก่ชาวไทยโดยเฉพาะพวกนิสิตนักศึกษาและปัญญาชนไทยให้กลับใจเสียใหม่เชื่อพระเยซูแล้วได้ความรอดแล้วก็เติบโตขึ้นเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูนะครับก็เลยผมก็วันนี้ก็ออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐและเชื่อมั่นว่าคนยากจนนั้นยินดียอมฟังข่าวดีนะผู้ที่สนใจการเรียนพระคัมภีร์ และอยากจะเข้าร่วมนมัสการพระเจ้าซึ่งทรงสร้างท่านทั้งหลายทรงเป็นพระบิดาที่แท้จริงของเรา ก็เชิญทำได้นะครับพระเจ้าทรงอวยพร